สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมเพลงของน้องคอปเตอร์เพลงแรกของน้องเลยซิงเกิลแรก
ค่ะ
นั่นก็คือเพลงแบกฝันเด็กบ้านไกลนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้ 9:09 น.เนาะ
ใช
เลิก่งามยามดีนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ปล่อยออกมาที่ช่องนะคะ
อ่า
ศิลปินภูไท Official ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับ FC นะคะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์กันเยอะมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า
ก็ตอนนี้ก็ยอดวิวกำลังไหลเรื่อยๆเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าทางด้านช่องของศิลปินภูไทนี้นะคะ
ครับ
มีผู้ติดตามนะคะ 1.34 แสน นั่นก็คือ
อืม
130,000
134,000
ค่ะ แล้วก็ปล่อยออกมาแล้วประมาณ
อ่า
8 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะจำนวนการกดถูกใจนะคะ
ครับ
กดชอบ 3,348 ครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ 34,650 ครั้งหน้าช่องนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เพลงแบกฝันเด็กบ้านไกลค่ะ ศิลปินก็คือน้องคอปเตอร์วงศิลป์นะคะ คำร้องทำนองอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เรียบเรียงอาจารย์บุญหลงมงคลพร อำนวยการผลิตนะคะ โดยคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์สนับสนุนโดยบ้านฮักน้องคอปเตอร์ บ้านดุกดิกค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ติดต่องานแสดงได้ที่คุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะคะ
อืม โอ ครับ โอเคครับผมถือว่ายอดวิวไหลไหลเนาะไหลขึ้นเรื่อยๆเนาะน่าจะทะลุแสนทะลุล้านในไม่ช้านี้เป็นยังไงได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ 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 ก็เรียกได้ว่าเป็นชีวิตน้องคอปเตอร์เลย แล้วยิ่งได้ดู
อืม
MV เต็มนะคะ ที่เป็นถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของน้องคอปเตอร์นะคะ ที่ฝึกร้องฝึกรำนะคะมากับคุณย่า
กับคุณย่าอืม
แล้วก็คือโอ๊ยขนลุกพูดแล้วขนลุกเพราะว่าใดๆแล้วเด็กคนนี้ก็ชีวิตไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างมา
เนาะ อืม อือฮึ
เด็กอายุเพียงเท่านี้แต่สามารถทำได้นะคะ สามารถที่จะเป็นศิลปิน เป็นนักร้อง เป็นหมอลำขอข้าว
ครับอืมเราเห็นฉากหมอลำขอข้าวอยู่แล้วก็หมอลำไปร้องตามตลาดนัดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออน้องมาไกลถึงขนาดนี้ได้ก็คือน้องได้รับโอกาสดีๆจากทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะหลายๆท่านอย่างแม่แพรวพ่อบิ๊กอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มอบโอกาสให้น้องนะครับได้มามีชื่อเสียงพื้นที่ในการทำงานแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นน้องก็มาอยู่กับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดของศิลปินภูไทยฮะ
ค่ะ พื้นที่ค่ะ มีแฟนคลับ FC ค่ะ
และจะเปิดฤดูกาลในวันที่
8 ตุลาคมนี
8 ตุลาคมนี้เนี่ย
้ ค่ะ
มีพี่น้องครับและทีนี้โหพูดถึงว่าเสียงเพลงดีมากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เขียนไว้ดีมากแต่งดีมากใช้คำใช้ภาษาที่แบบเข้าใจง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องคอปเตอร์ก็ร้องถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นทางเสียงร้องแล้วก็ทาง
ค่ะ
MV ที่
MV เหมือนน้องไม่ต้องแสดงมากอ่ะมันแบบว่าเป็นตัวของน้องอยู่แล้วก็เลยสบายๆ
อืม ครับ
แล้วก็ถ่ายทำถึง 2 วันด้วยกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ได้ แรงรักแรงสนับสนุนค่ะจากแฟนคลับบ้านดุกดิกด้วยค่ะ
ครับผมนั่นแหละเนาะนี่แหละเขาเรียกว่าโอกาสของน้องอ่ะ ไม่ได้คือว่าน้องตอนแรกเหมือนจะไม่แบบเหมือนจะเขาเรียกอะไรนะไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่แต่พอวันหนึ่งอยู่ดีๆเขาเอ่นว่าบุญบ่
อ่ะ ด้วยความพยายามด้วย
บุญทรงขึ้นมาหอดพร้อม
ด้วยความพยายามที่เขาเล็งเห็นถึงว่า
เนาะ อืม
เด็กคนนี้เป็นเด็กดีเนาะช่วยเหลือที่บ้านนะคะโดยการลำขอข้าว
ครับ แล้วก็เด็กแค่เนี้ย
ค่ะ
อายุแค่14ปีตอนนั้นน้อง13เนาะที่เข้ามาในวงการใหม่ๆก็รู้จักทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องก็มีความฝันในการอยากจะเป็นศิลปินอยากจะเป็นนักร้องนี่ไงคือตรงนี้แหละที่ส่งให้น้องมาอยู่ณจุดๆนี้ได้ก็คือเขาเรียกว่าความพยายาม
ค่ะ ค่ะ ความไม่ลดละความพยายามความไม่ย่อท้อ
แล้วตั้งแต่วันแรกนะฮะมาจนถึงวันนี้เรานะครับเราสองคนก็เห็นถึงพัฒนาการของน้องที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จนมาถึงวันนี้ที่ปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วเห็นแล้วว่าโอ้โหเด็กคนนี้มีของ
ค่ะ
เด็กคนนี้เก่งจริงว่ะเจ๋งจริงว่ะเด็กอายุแค่นี้
ค่ะ
เป็นเฮ้าเด้อพี่น้องเด้อสมัยผมอายุทอน้องคอปเตอร์นี่
ค่ะ
คอยแลนเล่นน้ำมูอยู่ขอไม่ได้คิดสิเหตุงานบ่ได้คิดสิเหตุหยังเลยเด้สาวสีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องคอปเตอร์ยังมีความคิดมากกว่าเราแต่ตอนเด็กอีกนะโอ้ถือว่าเป็นเด็กที่น่ายกย่องมากเป็นเด็กที่กตัญญูด้วยเนาะ
อืม เนาะ เออตอนเด็ก ค่ะ ค่ะ ค่ะดื้อแน่อยู่ดอกแต่บ่นอกลู่นอกทางท่อน
เออคันว่าดื้อนะพี่น้องเด็กหน่อยเขาก็ดื้อบ่ทันลา
เออดื้อเบิดทุกคนล่ะลูก
น้องคอปเตอร์เป็นเด็กหน่อยผู้ชายก็ต้องดื้อเป็นธรรมดาเด็กหน่อยผู้หญิงสมัยเจ้าใครกับเจ้าก็ดื้อใครก็ได้ข่าว
ค่ะ โอ้ สิว่าหยังแต่ลูกฉันเป็นผู้หญิงยังดื้อแล้วลูกผู้ชายก็มีพี่น้อง
ครับ
ดื้อคัก
เออดื้อกะนั่นล่ะเบิ่งแย่งเอาสอนเอาเท่านั้นตัวลูกเจ้าเนาะ
ดื้อกะฮัก อ่าค่ะเออ
อ่ะเป็นยังไงเมื่อวานนี้ก็เห็นทางบอสโจโยมนินทร์ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ได้แชร์เพลงของน้องคอปเตอร์ออกมาด้วยแต่ว่าเมื่อวานนี้ได้แชร์เป็น teaser
เป็น ทีเซอร์
ได้แชร์เป็น teaser
แล้ววันนี้ก็อีกหลายท่าน
พร้อมกับคำชมด้วยนะ
เอาเหรอ
เดี๋ยว
อ่ะ
บอสโจพูดถึงน้องคอปเตอร์แบบนี้พร้อมกับแชร์แต่เมื่อวานอ่ะเป็นแค่
ค่ะ
teaser บอสโจแชร์ออกมาเดี๋ยวนะ
อ่ะ เป็นอย่างว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเพราะว่าบอสโจแกเป็นคนที่ขยันโพสต์มาก
แมน
แต่ละวัน <laughs> อีหลี
ต้องหาโพสต์ของบอสโจก่อน นี่ไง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 ใครจะใครเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ค่ะ
อ่ะบอสโจยมนินนะครับเมื่อวานนี้นะครับแชร์ผ่านเฟซเนาะหนุ่มโจยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบอสโจบอกว่ามวนมวนน้องคอปเตอร์เป็นการแชร์นี่นะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
teaser ของน้องคอปเตอร์ออกมาหน้า Facebook ของบอสโจที่มีผู้ติดตามมากกว่า
หลายแสนล้านแล้วเหรอ
ล้านกว่าคน ล้านกว่า
อ๋อหนุ่มโจล้านเนาะ
ล้านกว่า และทีนี้แฟนคลับ FC ของทางน้องคอปเตอร์นะครับ
ค่ะ
ก็น่ารักมากพอเห็นบอสโจแชร์ออกมาแล้วก็เข้ามาขอบคุณบอสโจกันเยอะมากอย่างขออนุญาตอ่านก่อนเนาะนี่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณบอสโจมากๆนะคะที่เอ็นดูน้องเนี่ย
ค่ะ
นี่ขอบคุณบอสโจค่ะที่เอ็นดูน้องเมตตาน้องคอปเตอร์นะคะแฮชแท็กแบกฝันเด็กบ้านไกล
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพ่อโจนี่ขอบคุณนะคะบอสโจขอบคุณค่ะบอสโจน่ารักมากขอบคุณบอสโจแฮชแท็กแบกฝันเด็กบ้านไกล
ค่ะ ค่ะ
บอสโจคือหัวใจรอแท้นี่แฟนคลับแห่ชื่นชมบอสโจนะแฟนคลับน้องคอปเตอร์ก็น่ารักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณบอสโจมากๆค่ะรอปั่นยอดวิวค่ะ นี่บอสน่ารักมากขอบคุณแทนน้องคอปเตอร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่เราชอบคอมเมนต์นี้แล้วเขาบอกว่า ตอนหอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิงก็ทำให้ร้องไห้มาทีนึงแล้ว
ค่ะ
มาได้ฟังเพลงนี้อีกความรู้สึกคล้ายกันน้องคอปเตอร์ก็คือดาวฝ่ายชาย
ค่ะ
จากใจแม่ฮัก
อืม
เราก็คิดอย่างนั้นนะฝ่ายชายยังไม่มีดาวที่แบบว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ generation ใหม่นะแล้วด้วยเสียงคอปเตอร์เอยด้วยความสามารถของน้องเอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าค่ะ
ก็อนาคตต้องขึ้นมาเป็นดาวได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
รอดูเปิดวงก่อน
อ่ะค่ะ
รอดูเปิดวงของศิลปินภูไทยก่อนมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
อันนี้ดาวของหมอลำเนาะค่ะดาวเดือนเขาเรียกดาวเดือนนะ
ครับ
ดาวกับเดือนเออ แล้วก็สำหรับการแชร์เนาะก็ยังมีทั้งหัวหน้าบอยศิริชัยนะคะผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยก็ฝากค่ะบอกว่าผลงานเพลงดีๆจากศิลปินภูไทยอีกหนึ่งผลงานเพลงด้วย
ครับ ครับ ครับผม นี่ไงเพลงดีๆจากค่ายศิลปินภูไทยมาแล้วครับนี่
นี่ อ่า
บอสบอยก็ได้แชร์เพลงของน้องคอปเตอร์ออกมานะครับขอบคุณบอสโจกับบอสบอยแทนน้องคอปเตอร์ด้วยเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีทั้งแม่แพรวนะคะที่ได้ใช้เฟซนะคะพัฒนานทศรักษานะคะก็บอกว่าว้าวปังๆนะลูกน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์
อ่าฮะ ครับ ครับผมแล้วเมื่อเช้าก็แอบเห็นแม่ยุ้ย
ค่ะ
ก็ได้แชร์ออกมาเหมือนกันนะครับนี่ก็บอกว่าฝากเพลงลูกชายด้วยนะคะแม่ยุ้ยแชร์ออกมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทางกลุ่มบ้านฮักก็กำลัง รวมตัวนะคะช่วยด้วยช่วยกันก็คือตั้งใจที่จะปั่นเพลงให้น้องคอปเตอร์ซึ่งอยากจะให้มียอดวิวเยอะแต่ใดๆแล้วคือเห็นความฮักแพงอาบ่าวโจ
ครับ ครับ ครับผม
ยอดวิวไหลไปตลอดอยู่แล้วเพราะว่าแฟนคลับกลุ่มบ้านฮักของน้องคอปเตอร์อะค่ะเขาแบบว่าสนับสนุน support ทุกช่องทางแล้วก็เขาก็จะสนับสนุนต่อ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 ไปแล้วทีนี้
ครับ ครับผม
ด้วยเนาะเพลงของน้องคอปเตอร์ด้วยศิลปินภูไทยที่ปล่อยออกมาเนี่ยซึ่งเราต้องบอกเลยว่าเพลงอ่ะเพราะดนตรีดี
ครับ
MV ดีแฟนคลับ FC ผลักดันยอดวิวก็จะไหลไปเรื่อยๆแน่นอนนะคะอยากให้ได้เยอะๆก็ต้องกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยเพื่อผลักดันให้เพลงนี้ขึ้น
ครับ ครับผม กดแชร์ ครับ
feed ค่ะแต่ถ้าอยากจะให้มี
ครับ
การค้นหานะคะเราต้องพิมพ์ชื่อเพลงของน้องเข้าไปทุกครั้งแล้วก็ปัดออกแล้วก็เข้าใหม่
เหมื
ฟังจบปัดออก
อนที่เราได้อ่านโพสต์ของแม่เกดตอนนั้นเนาะแม่เกดก็คือแม่ฮักของน้องคอปเตอร์ที่เป็นแอดมินบ้านฮักน้องคอปเตอร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่แม่เกดเคยแชร์ออกไว้ว่าการปั่นยอดวิวเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือประมาณว่านี่แหละ ฟังให้จบ
ค่ะ
เนาะฟังให้จบเพลงแล้วก็ ใช้ ลดเสียงเนาะอย่าให้ต่ำกว่าเพิ่มเสียงอ่ะเพิ่มเสียงให้มาก 50% ขึ้นไป
50% อ่ะ ให้มากกว่า 50%ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่ดูจบก็ออกไปดูวิดีโออื่นบ้างแล้วก็กลับมาดูใหม่แล้วกลับมาดูใหม่ทุกครั้งก็ต้อง
หรือ
ค้นหาชื่อใหม่ทุกครั้งเนี่ยมันจะมีการยอดการค้นหาเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมี
ค่ะ
เนี่ยติดหนึ่งในมาแรงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันเหมือนกับว่าถ้าเราฟังเหมือนไม่จบแล้วเราเริ่มใหม่มันเหมือนจะไม่นับ
อือฮึ อ่า
อันนี้ก็ต้องเป็นเทคนิคดีๆละกันค่ะ
ครับ และที่สำคัญก็อย่าเพิ่งไปล้างเขาเรียกว่าล้าง cache ล้างอะไรสักอย่างล้างประวัติการท่องล้างประวัติการท่องเว็บอย่าเพิ่งไปล้างการประวัติการท่องเว็บ
อย่าล้างการค้นหา ค่ะ อ่า
อ่า
ก็คือสามารถปัดออกได้ในที่เราดูจบเพลงไปแล้วปัดออกเข้า
อือฮึ ครับ
YouTube ใหม่แล้วก็
อืม
กดค้นหาใหม่ฟังใหม่
ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็
โอเค อ่าฮะอัปเดตออนไลน์เนาะอ่า
อัปเดตมาลัยค่ะอัปเดตมาลัยตอนนี้ขออนุญาตทางกลุ่มบ้านฮักด้วยนะคะมาลัยตอนนี้105,800เอ้ย58,200แล้วก็ยัง
ครับ โอ้ 150,000แล้วเหรอ
ใช่แล้วก็ยัง
ว้าว
โอนมาเรื่อยๆอยู่ค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นยอดรวมแล้วก็ซึ่งมีการแบ่งให้กับทางด้านศิลปินนะคะไม่ว่าจะเป็นปู่วีพ่อมาร์คดาวตลกพี่ไทยผู้จัดการพระเอกนะคะแม่ฮัก
ครับ อือฮึ
โอ้หลายท่านเลยนะคะศิลปินที่อยู่ วงของศิลปินภูไทยนะคะที่ได้ดูแลน้องคอปเตอร์อย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าเขาเรียกเป็นมาลัยน้ำใจจากกลุ่มบ้านฮักค่ะ
ครับผมแล้วมาลัยนี้ก็จะมอบให้น้องคอปเตอร์นะครับกับและก็ศิลปินที่สาวสีบอกเนาะ
ค่ะในวัน
ในวันเปิดฤดูกาลของทางศิลปินภูไทยวันที่8นะฮะวันที่ 8 ตุลาคมนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ บ้านพักศิลปินภูไทยอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเจอกันนะเวทีเด้อพี่น้องเด้อเลขกับบ่ถือก็สิได้ไปบ่บู
บ้านคำม่วงค่ะ ดีๆเลย โอ้
โอเคครับสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็สิขอลาไปก่อน
โอ้ ค่ะ
ขอให้ยอดวิวปังๆ
ค่ะ
ขอให้ยอดวิวไหลทะลุ1ล้าน10ล้าน100ล้านเลยนะน้องคอปเตอร์ครับสู้ๆ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ปั่นยอดวิวช่วยน้องวันนี้หลายวิวแล้วนะสำหรับเรานะเกือบ100แล้วมั้งสาวสี
ค่ะ ค่ะแล้วยังฟังเพลงอยู่เนาะกว่าจะมาช้าค่ะ
ครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ